สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกรักมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละยี่สิบหกเซนติเมตรค่ะ เราตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ เรียงปลายทั้งสี่เส้นให้เสมอกันนะคะ แล้ววัดลงไปที่ความยาวนะคะเก้าเซนติเมตรค่ะ เก้าเซนติเมตรค่ะ แล้วพับลงไปค่ะ นี่นะคะ วางลงไปเลยค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นนะคะที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ เราก็จับเส้นที่สองมาค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบน เอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบน เอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่ เส้นที่สี่ค่ะ จับตรงรอยพับ เราสอดมาจากทางซ้ายมือนะคะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราพับลงมาค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างให้เราพับขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เราจะผ่านเส้นที่หนึ่งมาก่อนนะคะ นี่ค่ะ สอดเข้าไปในเส้นที่หนึ่งค่ะ ดึงออกไปค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมานะคะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ สี่มุมอย่างนี้นะคะ เส้นที่เราจะทำก็คือเส้นนี้ เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ ให้เราพับกลับลงมาค่ะ หลังจากนั้นให้บิดมาทางขวามือค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางซ้ายเราดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวานะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ ให้เราพับกลับลงมานะคะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางซ้ายเราดึงออกมานะคะ ต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะ ได้สี่มุมอย่างนี้แล้วนะคะ วางลงไปค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ จับขึ้นไปด้านบนอย่างนี้นะคะ ต่อมาเอาสองนะคะ เส้นที่สองมาพาดทับเส้นที่หนึ่งค่ะ ต่อมาเป็นเส้นที่สามพาดทับเส้นที่สองค่ะ ต่อมาเป็นเส้นที่สี่พาดทับเส้นที่สามค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ นี่ค่ะ เราได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวนะคะ จะเริ่มเส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ หรือว่าเส้นที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ นี่ค่ะ กลีบแรกที่เรา นี่ค่ะ กลีบแรกที่เราทำ เราสอดกลีบที่สองนะ ปลายริบบิ้นนะคะ จับปลายริบบิ้นมาสอดเลยค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ดึงออกมา ต่อมาค่ะ ต่อมานะคะ เส้นที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ จับปลายริบบิ้น เมื่อกี้เราสอดกลีบนี้ ต่อไปก็เป็นกลีบนี้ค่ะ กลีบถัดไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมาค่ะ เส้นที่อยู่ด้านบนสุดค่ะ จับปลายริบบิ้น เมื่อกี้เราสอดกลีบนี้ ต่อไปเป็นกลีบนี้ค่ะ สอดลงไปค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้จับขึ้นไปค่ะ สอดลงไปที่กลีบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเนี่ยค่ะ เราก็ค่อยๆดึงลงมาทีละเส้นทีละเส้นนะคะ นี่ค่ะ เราจะได้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดไปทางซ้ายค่ะ เสร็จแล้วให้เราตัดปลายริบบิ้นนะคะ ทิ้งค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ